สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับวันนี้นะครับผมมี Toyota Yaris ปี 2014 ครับ รถเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานเป็นรถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงด้วยนะครับ รถคันนี้ไมล์เพียง 100,000 ต้นๆ เท่านั้นนะฮะรถไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้ สวยเดิมโรงงานจริง1,000,000%ครับอ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับ วันนี้อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ Toyota Yaris ปี 2014 จดทะเบียนตรงปีเป็นเครื่อง 1.2 เหมาะสำหรับยุคน้ำมันแพงมาก ๆ ครับ เพราะว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นเครื่อง Eco Car 1,200 cc ครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Yaris นะครับเป็นเครื่อง 1,200 cc ครับผมได้ทำสปาภายในและภายนอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับยุคน้ำมันแพงมากๆนะครับคันนี้ และจุดเด่นของคันนี้นะครับรถมาจากเมืองเหนือครับรถเป็นรถป้ายลำปางโดยกำเนิดครับเพราะว่าคันนี้ซื้อมาจาก Toyota ลำปางครับถามว่ารถลำปางรถเหนือเนี่ยมันดียังไงรถเหนือไม่ติดน้ำเค็มไม่ติดน้ำทะเลแน่นอนครับรถไม่มีผุไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับคันนี้ ห้องเครื่องสวยมากภายในสวยมากนะครับเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานครับรถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับเป็นสีดำแท้ๆนะครับรถไม่เคยกลับสีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม จะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ CVT นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับก็ถือว่ารถประหยัดน้ำมันสุดยอดความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ 1,200 ซีซีครับแบตเตอรี่ดีนะครับห้องเครื่องสีเดิมจากโรงงานครับคันนี้คานหน้าเดิมเบ้าหัวโช้คเดิมครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดครับภายในสวยนะครับรถคันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ 100% ครับเพราะว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบครับ ตัว R ตัว L ยังอยู่ครบครับน็อตไม่เคยขยับครับแล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับเป็นสติกเกอร์มอกจากโรงงานครับเม็ดอาร์คเบ้าหัวโช้คยังอยู่ครบหมดครับดูรถช่องผมนะครับผมก็จะให้ความรู้แบบนี้ไปด้วยนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบครับคันนี้ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับครับนี่ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้านะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับนี่น็อตเดิมจากโตโยต้านะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีครับเกียร์ออโต้ CVT ครับ คันนี้ภาษี 66 ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ รถคันนี้สวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ผมก็ได้ถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วนะครับ ตอนที่ service ทำสปาภายในให้นะครับ คันนี้ ทุกอย่างมันสวยสดใส นะครับ นี่ สวยมากนะครับ คันนี้สวยมาก อุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างครับ เพราะว่าผมจัดทำล้างภายในด้วยมืออาชีพนะครับ ใส่ครบหมดทุกจุดครับนะครับ นี่ ทุกอย่างตำแหน่งเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรง ด้านท้ายนะครับ ประตูท้ายไม่เคยถอดครับน็อตไม่ขยับครับ แผงสวยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ พับสวยพับเดิมจากโรงงานครับน็อตเดิมจากโรงงาน ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแท้โตโยต้าอยู่นะครับ อ่ะด้านขวานะครับ ด้านขวาของด้านหลังของตัวรถนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบครับนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้หาได้ยากอยู่นะ ฝาหลังนะครับ ก็เป็นฝาเดิมแท้จากโรงงานครับนี่ ก็ถือว่ายังสวยมากนะครับ รถสวยมากจริง ๆนะครับนี่ พับเดิมอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยในการขยับน็อตแน่นอนนะครับ อันนี้ผมการันตีจากช่อง YouTube นะครับ ดูรถจากช่องผมนะครับ ก็จะให้ความรู้ไปด้วยนะครับว่านี่คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเขาเรียกว่าเมสพอตนะครับเมสพอตนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ารถเคยเจียแต่งหรือตัดต่อเม็ดพวกนี้จะหายไปนะครับอ่ะโอเคครับ คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาเลยแล้วกันตอนนี้นะครับ500,000โทษที 299,000 บาทเท่านั้นครับ 299,000 บาทเท่านั้น โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสาประตูกันดีกว่าครับว่าเสาประตูจะเดิมหรือไม่เดิมนะครับ มาดูเสาเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับนี่ เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ มันจะออกเม็ดมุกสีคล้ายๆ สีน้ำเงินมุกน้ำเงินนิดนึงนะครับ สีเดิมจากโรงงาน ด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเดิมจริง ๆนะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับน็อตประตูไม่เคยขยับครับ น็อตประตูไม่เคยขยับจริงๆนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูเลยรายงานตรงๆครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับสติ๊กเกอร์บอกลมยางอ่ะโอเคครับ นี่น็อตสวยบานพับสวยครับ ร่องรอยในการใช้งานเนี่ยก็มีบ้างครับ นะครับรถมือสองก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วนะครับอ่ะผมเปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับคันนี้แผงประตูยังสวยอยู่แบบนี้ทุกบานนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูหมดทุกบานเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ผมถ่ายให้ดูอีกนะครับ แผงประตูก็ยังสวยมากนะครับ สวยมากจริงๆ อ่ะ เรามาดูด้านซ้ายของตัวรถครับแผงประตูด้านซ้ายของตัวรถครับสวยครับสวยมากจริงๆครับร่องรอยในการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับเพื่อความโปร่งใสฝั่งนี้อีกครับ ฝั่งนี้ก็ยังสวยมากนะครับรถไม่มีร่องรอยในการใช้งานนะฝั่งนี้อ่ะมีก็มีน้อยแหละไม่มีมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เบาะคนนั่งตอนหลังนะครับ ก็จะเป็นลายของ Toyota นะครับ ก็จะเป็นลาย two-tone ด้ายส้มนี่มันมีลวดลายสีส้มจากโรงงานเลยนะครับ เป็นเบาะเดิมแท้จาก Toyota นะครับ สวยมากนะครับ เพราะว่าผมก็ได้จัดทำสปาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะ คอนโซลด้านหน้านะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ มีโหมดการขับขี่เนี่ยก็ 2 โหมดนะครับ ก็จะมีโหมด 3 โหมดนะครับ ก็จะเป็นตัว D เดินหน้าปกตินี่แหละทั่วไปนะครับ ก็จะมีตัว S ตัว B นะครับผมตัว B นี่ก็เหมือนลงเขานั่นแหละนะครับ ตัว S ก็โหมดสปอร์ตนะครับ ถ้าเกิดว่าลงเขาชันๆ เราก็ใส่มาที่ตัว B ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีแอร์แบ็กให้นะครับสองฝั่งด้านหน้านะครับสองฝั่งข้างด้านหน้านะครับ ฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับนี่ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับอ่ะภายในสวยครับคอนโซลสวยมากนะครับ จัดทำให้เรียบร้อยนะครับ ช่องแอร์ไร้ฝุ่นนะครับ นี่ ล้างให้หมดนะครับ ล้างให้หมดเลยไร้ฝุ่นนะครับ ช่องแอร์ไร้ฝุ่น ก็ดูจากเนื้องานนะครับ ที่ผมเก็บงานดูนะครับ ดูนะครับว่ารถผมเก็บงานยังไงนะครับ ถ้าเก็บจริง ๆนะครับ ฝุ่นพวกนี้หายหมดนะครับ ร่องรอยในการใช้งานเนี่ยน้อยมากเนี่ยครับฝุ่นตามขอบหายหมดนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ถอดตามชิ้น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 นะครับ อ่ะรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ารถคันนี้วิ่งเพียง กี่กิโล รถคันนี้วิ่งเพียง 114,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถก็ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่นะครับ ดูจากพวงมาลัยนะครับ โคตรสวยนะครับ นี่ ร่องรอยในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ นี่ไร้ฝุ่นมากนะครับ ผมก็จะทำให้สวย ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่ะมาดูฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานก็ตัวนี้ก็จะเป็นภายในสีดำนะครับดำสปอร์ตก็ถือว่าสวยนะ สีดำดูแลง่ายนะครับ มันไม่ดำมันไม่หมอง มันไม่เหลืองอะไรประมาณนี้ มันดูแลง่ายครับเบาะก็ทรวดทรงดีอยู่นะครับ นี่ครับ ฟองน้ำเดิมจากโรงงานนะ ไม่เสียทรงครับเบาะไม่เสียทรง นะครับ เบาะด้านขวานะครับเบาะด้านขวาก็ไม่เสียทรงครับ ก็จะมีร่องรอยในการขึ้นลงบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าอ่ะรีวิวระบบไฟฟ้า test ระบบไฟฟ้านะครับ ออโต้ใช้งานได้ครับ จริงๆ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แหละ เพราะว่ารถมันก็ปีใหม่ครับ นี่ครับ รถปีใหม่ครับ ใช้งานได้ครบหมดทุกบานนะครับ อันนี้ผมรายงานตรงๆ รีวิวชัดเจนครับ นี่ครับ อ่ะโอเคครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ คันนี้เป็นปี 2014 ครับโอเคครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 299,000 บาทครับ รถปี 2014 ครับ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีครับ เหมาะสำหรับรถยุคนี้ที่น้ำมันแพงมากๆนะครับ ก็น่าใช้ครับ เพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เข้าเมืองใช้ในเมืองสำหรับความสะดวกสบายของแม่บ้านนะครับ ในการส่งรับลูกไปโรงเรียนมอไซค์ก็เท่าไหร่ละแสนละเดี๋ยวนี้นะครับ คันนี้เพิ่มอีกแสนกว่าบาทนะครับ เกือบ 200,000 นั่นแหละเพิ่มอีก 200,000 ก็ได้รถคันนี้ไปใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง 168 Channel ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ